สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้รถปี ห้าแปด เลยนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากๆค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ แล้วก็มีผานหกตาช้างให้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ ยางดีทั้ง สี่ เส้นนะคะสำหรับรุ่น Special รถปี ห้าแปด นะคะ เป็นปีสูงที่สุดในรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สวยๆ เดิมๆ ใหม่ๆ นะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดค่ะ ตัวนี้ราคาถูกมากๆนะคะ รถปี ห้าแปด เลยทีเดียว ราคาดีมากๆนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยสิบ ชั่วโมงเท่านั้น เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ที่มือค่ะ มาดูสภาพรอบๆคันกันบ้างนะคะ ตัวนี้สีสันรอบๆคันนะคะ รถเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้า เป็นรถใช้ในไร่นะคะ เดิมๆเลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ มีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าทางร้านจะเน้นรถเดิมๆนะคะ ไม่เก็บสีนะคะสำหรับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ใบมีดหน้าคานบนนะคะ ลูกค้าท่านไหนไม่ชอบสามารถเปลี่ยนเป็นคานล่างได้นะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ สภาพสวยเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ยางหลังสภาพสวยนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ตัวนี้ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะมีเก็บสีมาบ้างบางจุดนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้า มาพร้อมผานหก Heavy Plus นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตคห้าสี่แปดสุโขทัยนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถสั่งจองคันนี้ได้เลยนะคะ โอนจองได้เอ่อโอนจองคันนี้นะคะ ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมด้วยนะคะสำหรับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ รถปี ห้าแปด เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านไหนสนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าก็ โอนจองได้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น แล้วก็มีจะส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางรับเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ